22 ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก คุณพร้อมเชียร์ชาติโปรดใน FIFA World Cup แล้วหรือยัง การรอคอยที่ยาวนานถึง 4 ปี สิ้นสุดลงเมื่อฟุตบอลโลกย้ายจากพื้นที่อันกว้างใหญ่ของรัสเซียในปี 2018 ไปยังประเทศเล็กๆในอ่าวเปอร์เซียอย่างกาตาร์ในปี 2022 ถึงเวลาต้องนอนดึกอีกแล้วสิ ฟุตบอลโลกเป็นกีฬาของมวลมนุษยชาติที่มีมาแล้วกว่า 92 ปี ครั้งนี้จะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 22 ในปี 2022 เรามาลองดูกันว่า 92 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ 22 เรื่องอะไรบ้างที่เป็นที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลก ก่อนจะไปติดตามรับชมกัน ขอคนละ1ไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรื่องที่ 22 คนดูเยอะที่สุด การแข่งขันฟุตบอลโลกนัดที่ใหญ่ที่สุดที่มีผู้เข้าชมในสนามมากที่สุด คือการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1950 ระหว่างบราซิลกับอุรุกวัยในเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ถือเป็นสถิติที่น่าเหลือเชื่อมาก โดยมีผู้เข้าชมในสนามประมาณ 200,000 คน แต่ถ้านับรวมคนดูทางบ้านด้วยแล้วก็ ฟุตบอลโลกครั้งที่ 21 ที่รัสเซียในปี 2018 มีคนดูทั่วโลกทั้งสิ้น 3.2 พันล้านคน นั่นคือเกือบ 50% ของประชากรโลกเลยทีเดียว เรื่องที่ 21 ดาวยิงสูงสุด มิโรสลาฟ โคลเซ่ ยิง 16 ประตู แซงหน้าโรนัลโด้ของบราซิล เข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่ง เขายิงได้ 5 ประตูในฟุตบอลโลกสมัยแรกของเขาในปี 2002 และอีก 5 ประตูในการแข่งขันปี 2006 ซึ่งเป็นปีที่เขาได้รับรางวัลรองเท้าทองคำ หลังจากนั้นเขายิงได้ 4 ประตูในปี 2010 และ 2 ประตูในปี 2014 โรนัลโด้ของบราซิลเป็นอันดับ 2 ด้วยจำนวน 15 ประตูในการลงเล่นฟุตบอลโลก 3 สมัย แต่คนที่ยิงประตูได้มากที่สุดในฟุตบอลโลกสมัยเดียว คือ Just Fontaine ของฝรั่งเศสทำประตูได้ 13 ประตูในฟุตบอลโลกปี 1958 ที่สวีเดน ซึ่งยังคงเป็นสถิติจำนวนประตูสูงสุดที่ผู้เล่นคนหนึ่งเคยทำได้ในทัวร์นาเมนต์เดียวมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ 20 ผู้เล่นแก่ที่สุดและเด็กที่สุด Essam El Hadary ผู้รักษาประตูของอียิปต์เล่นฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียเมื่ออายุ 45 ปี ทัวร์นาเมนต์เนี้ยยังทำให้เขาได้รับฉายาว่าเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุดที่เซฟจุดโทษได้ เมื่อเขาหยุดการยิงจุดโทษจากซาอุดิอาระเบียได้สำเร็จ ส่วนสถิติผู้เล่นอายุน้อยที่สุดนั้นเป็นของนอร์แมน ไวท์ไซด์ 17 ปี 40 วัน ในนัดที่ไอร์แลนด์เหนือพบกับยูโกสลาเวีย เรื่องที่ 19 ยิงประตูเร็วที่สุด ผู้เล่นชาวตุรกี ฮาคาน ซูเคอร์ ยิงประตูแรกเมื่อเริ่มเล่นได้ไปเพียง 10.8 วินาทีในการแข่งขัน นัดชิงที่ 3 กับเกาหลีใต้ในฟุตบอลโลกปี 2002 ซึ่งในนัดนั้นตุรกีเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-2 เรื่องที่ 18 เกือบสวยที่สุด ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1966 ที่จัดขึ้นในอังกฤษ ถ้วยฟุตบอลโลกดังกล่าวได้จัดแสดงที่ Methodist Central Hall ในเวสต์มินสเตอร์ โจรคนหนึ่งหลบหนีการรักษาความปลอดภัยอย่างลึกลับ และหลบหนีไปพร้อมกับถ้วยรางวัล ตำรวจระดมกำลังติดตามค้นหา แต่ก็ไม่พบวี่แวว ต่อมามันถูกพบอยู่ใต้พุ่มไม้ในเขตที่อยู่อาศัยโดยสุนัขชื่อ Pickles เรื่องที่ 17 ฟุตบอลโลกกลางทะเลทราย ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์จะจัดเป็นครั้งแรกในฤดูหนาว โดยปกติแล้วการแข่งขันฟุตบอลโลกถือได้ว่าเป็นประเพณีในฤดูร้อน การแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 จะเล่นในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ในสนามกีฬาที่มีเครื่องปรับอากาศทุกสนาม เพราะว่าภูมิอากาศในกาตาร์แม้แต่ในฤดูหนาว กาตาร์ก็มีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ 30 องศา ซึ่งถือว่ายังร้อนอยู่ดี เรื่องที่ 16 ยิงถล่มประตูมากที่สุดในนัดเดียว จำนวนประตูสูงสุดที่ทีมหนึ่งทำได้ในนัดการแข่งขันฟุตบอลโลกนัดเดียว เกิดขึ้นที่ฟุตบอลโลกปี 1982 โดยที่ฮังการีเอาชนะเอลซัลวาดอร์ 10-1 แม้ว่าจะระเบิดไปแล้วถึง 10 ประตู แต่ทีมฮังการีก็ตกรอบแรกอยู่ดี เพราะพวกเขาได้เพียงอันดับที่ 3 ตามหลัง 2 ผู้นำกลุ่มอย่างเบลเยียมกับอาร์เจนตินาที่เป็นฝ่ายเข้ารอบไป เรื่องที่ 15 แพ้มากที่สุด ชนะมากที่สุด ทีมชาติเม็กซิโกแพ้ทั้งหมด 25 นัด ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันฟุตบอลโลกมา 92 ปี ซึ่งตรงกันข้ามกับบราซิลที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกมากที่สุดด้วยจำนวน 73 นัด เรื่องที่ 14 เจอกันนัดชิงมากที่สุด 2 ประเทศที่ต้องเผชิญหน้ากันมากที่สุดในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย คืออาร์เจนตินากับเยอรมนี พวกเขาเผชิญหน้ากันในรอบชิงชนะเลิศปี 1986 1990 และ 2014 ผลคืออาร์เจนตินาได้แชมป์ไป 1 ครั้ง เยอรมนีได้แชมป์ไป 2 ครั้ง เรื่องที่ 13 เงินรางวัลสูงที่สุด ฟีฟ่าได้จัดสรรเงินรางวัลราว 440 ล้านดอลลาร์สำหรับฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์เพิ่มขึ้น 40 ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับทัวร์นาเมนต์ปี 2018 ไม่ใช่เพียงแค่แชมป์เท่านั้นที่จะได้รับเงินรางวัล แต่สำหรับทีมที่ตกรอบแรกก็ได้เงินรางวัลด้วยเช่นกัน โดยที่ทีมชนะเลิศจะได้รับ 1,495 ล้านบาท ในขณะที่รองแชมป์จะได้ 1,068 ล้านบาท ที่ 3 ได้ 961 ล้านบาท ที่ 4 ได้ 890 ล้านบาท ตกรอบ 8 ทีมได้ 605 ล้านบาท ตกรอบ 16 ทีมได้ 462 ล้านบาท ตกรอบแรกได้ 320 ล้านบาท เรื่องที่ 12 เจ้าภาพจัดการแข่งขันแพงที่สุด การแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2022 นี้ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ใช้เงินในการจัดการแข่งขันมากที่สุด โดยที่กาตาร์ใช้เงินในการจัดไปทั้งสิ้น 7,800,000 ล้านบาท ขณะที่ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วที่รัสเซียใช้เงินการแข่งขันไปทั้งสิ้น 500,000 ล้านบาท เรื่องที่ 11 ฟุตบอลนัดเดือดที่สุด สงครามแห่งนูเรมเบิร์กเป็นชื่อเล่นของฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลก 2006 ระหว่างโปรตุเกสกับเนเธอร์แลนด์ที่ฟังเคนสเตเดียมในนูเรมเบิร์ก เมื่อผู้ตัดสินชาวรัสเซียวาเลนติน อิวานอฟ ได้แจกใบแดง 4 ใบและใบเหลือง 16 ใบ ให้กับทั้งสองทีม สร้างสถิติใหม่สำหรับการแจกใบเหลืองใบแดงในการแข่งขันระดับนานาชาติที่จัดโดยฟีฟ่า เรื่องที่ 10 หนวกหูที่สุด ฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้เป็นครั้งแรกที่ทวีปแอฟริกาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ในขณะที่สเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรก วูวูเซล่ากลับเป็นผู้แย่งซีนไป แต่พื้นเมืองที่ทำจากเขาสัตว์แอฟริกาต่างส่งเสียงหึ่งหึ่งตลอดการแข่งขัน ซึ่งเป็นที่น่ารำคาญมาก นำไปสู่การร้องเรียนโดยผู้เล่นหลายคนที่กล่าวว่าวูวูเซล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาฟอร์มตก เรื่องที่ 9 เจ้าภาพเศร้าที่สุด การแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2014 จัดขึ้นที่ประเทศบราซิล เจ้าภาพหวังว่าจะใช้ความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านในการชนะฟุตบอลโลกหนนี้ แต่กลับไม่เป็นดังหวังในรอบรองชนะเลิศ บราซิลพบกับเยอรมนี เล่นไปได้ไม่นาน เยอรมนีก็ขึ้นนำไปแล้ว 5-0 โดยทำได้ 4 ประตูภายใน 6 นาที และต่อมาทำให้สกอร์เพิ่มขึ้นเป็น 7-0 ในครึ่งหลัง บราซิลทำประตูปลอบใจในนาทีสุดท้าย จบการแข่งขัน บราซิลแพ้ไป 7-1 โทนี่ โคสจากเยอรมันได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ในท้ายที่สุดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการขนานนามว่ามิเนราโซที่แปลว่าจิตวิญญาณแห่งความอัปยศของชาติ เรื่องที่ 8 ทรงผมน่ารักที่สุด โรนัลโดเปิดใจเกี่ยวกับการตัดผมอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาสำหรับฟุตบอลโลก 2002 กับสำนักงานข่าว The Mirror ว่ามันเป็นแท็กติกของเขาในการเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องอาการบาดเจ็บของเขา ให้ผู้สื่อข่าวมาสนใจที่ทรงผมของเขาแทน เป็นการลดความกดดันไปในตัว โดยได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครในการ์ตูนของบราซิล ชื่อเรื่องเทอร์มาดาโมนิกาซึ่งมันก็ได้ผล ซึ่งจบการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนั้น โรนัลโดได้รับรางวัลรองเท้าทองคำโดยยิงไปทั้งสิ้น 8 ประตู และบราซิลก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ แต่โรนัลโดก็เปิดเผยในภายหลังว่าเขาเกลียดมันมาก และเขาเกลียดการที่แฟนบอลรุ่นเยาว์จำนวนมากเลียนแบบ รวมถึงเนย์มาร์ก็ตัดผมตามเขาด้วย เรื่องที่ 7 เพลงบอลโลกมันที่สุด ในปี 1990 เกือบ 60 ปี หลังจากฟุตบอลโลกครั้งแรก ฟีฟ่าเริ่มใช้เพลงที่จะเป็นเพลงประกอบอย่างเป็นทางการของการแข่งขันฟุตบอลระดับโลก ซึ่งทำให้นักร้องหลายคนมีชื่อเสียงมาจากการร้องเพลงฟุตบอลโลก เช่น Ricky Martin ที่ร้องเพลง Cup of Life พุ่งสูงสุดที่อันดับ 60 บน Billboard Hot 100 ในปี 1998 และกลับเข้าสู่ชาร์ตอีกครั้งที่อันดับ 45 ในเดือนสิงหาคม 1999 เพลงฮิตระดับนานาชาติยังได้รับรางวัลแกรมมี่สาขาแสดงเพลงป๊อปลาตินที่ดีที่สุดอีกด้วย 12 ปีต่อมาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2010 ที่แอฟริกาใต้ ชากิล่าได้มอบเพลงที่ดีที่สุดกับแฟนบอล เธอปล่อยเพลง Waka Waka This Time for Africa ร่วมกับ Festy Ground เพลงอย่างเป็นทางการของทัวร์นาเมนต์บันทึกเป็นภาษาสเปนและอังกฤษ โดยจำนวนการดูมากกว่า 3,000 ล้านครั้งบน YouTube จนถึงปัจจุบัน ทางเว็บไซต์ของ Billboard จึงทำการให้แฟนๆโหวตเพลงที่ชอบที่สุดของฟุตบอลโลก ผลลัพธ์ก็คือ Cup of Life ของ Ricky Martin ได้รับคะแนนเสียงโหวตมากที่สุด ที่ถือว่าเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลก เรื่องที่ 6 ผู้เล่นที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เปเล่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 1958 ที่สวีเดน ซึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกของบราซิล จากนั้นเขาช่วยบราซิลชนะในทัวร์นาเมนต์ถัดไปในปี 1962 และพาทีมขึ้นโพเดียมในปี 1970 ซึ่งเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 3 ของเขา เรื่องที่ 5 แชมป์มากที่สุด มีเพียง 8 ประเทศเท่านั้นที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก บราซิล 5 ครั้ง อิตาลี 4 ครั้ง เยอรมนี 4 ครั้ง อาร์เจนตินา 2 ครั้ง อุรุกวัย 2 ครั้ง ฝรั่งเศส 2 ครั้ง อังกฤษ 1 ครั้ง และสเปน 1 ครั้ง เรื่องที่ 4 รองแชมป์มากที่สุด เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกถึง 3 ครั้ง เท่ากับอาร์เจนตินาและเยอรมนี แต่ยังไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องที่ 3 เหตุการณ์ช็อกที่สุด การแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2006 ในนัดชิงชนะเลิศระหว่างอิตาลีและฝรั่งเศส เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนบอลทั้งโลกคือ ซีเนดีน ซีดาน ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เอาหัวโขกใส่มาเตอรัสซี่กองหลังของอิตาลีจนล้มคว่ำไป มาเตลาซี่ให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าเขาได้รับคำสั่งให้ตามประกบซีดาน ระหว่างที่มีการดึงเสื้อกันซีดานกล่าวว่าถ้าอยากได้เสื้อนะ เดี๋ยวแข่งเสร็จก็จะยกให้ แต่มาเตราซี่ตอบกลับว่าฉันอยากได้น้องสาวแกมากกว่าเสื้อว่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ซีดานระเบิดอารมณ์เอาหัวโขกใส่จนได้รับใบแดงไล่ออกไป มาเตราซี่กล่าวอีกว่าฉันพูดถึงน้องสาวเขาไม่ใช่แม่ของเขาเหมือนอย่างที่หนังสือพิมพ์บางฉบับกล่าวหาแม่ของฉันเสียชีวิตตั้งแต่ฉันยังเป็นวัยรุ่น ดังนั้นฉันไม่ได้ดูถูกเขาเด็ดขาด หนังสือพิมพ์หลายฉบับพยายามตามสัมภาษณ์ซีดานถึงเหตุการณ์นี้ แต่ซีดานก็ไม่เคยเอ่ยปากพูดถึงมันเลย จนกระทั่งให้สัมภาษณ์กับเทเลฟุตในปี 2022 ฉันไม่ภูมิใจในสิ่งที่ฉันทำลงไปเลย มันเป็นส่วนหนึ่งในอดีตของฉัน เรื่องที่ 2 หล่อบาดใจที่สุดในฟุตบอลโลกแต่ละครั้งมักจะมีดาวดังสุดหล่อมาให้สาวๆได้ติดตามเชียร์โดยเสมอ ตั้งแต่ยุค 90 หล่อคลาสสิกดุจเทพบุตรโรมันอย่างโรแบร์โต บัจโจ หล่ออานูเนะขวัญใจสาวๆอย่างนายทวารทีมชาติญี่ปุ่น โยชิคัตสึ คาวากุชิ หรือในปีเดียวกันที่หล่อขวัญใจแม่ยกอย่างอิวฮานมาซิส แม้กระทั่งหล่อเท่ smart แบบผู้ดีอย่างเดวิดแบ็คแฮมแต่ถ้าถือว่าหล่อทั้งทีมมีแฟนคลับสาวๆเชียร์และติดตามมากที่สุด ต้องยกให้ทีมอิตาลีชุดปี 1994 ที่มีทั้งนิโคลา แบตตี้ ดิโน บาโจ ปายูกา คอสตาคูตา มันดินี จูเซปเป้ ซินยอรี โรแบร์โต บาโจ เรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวแก่แม่ม่ายได้ทุกครั้งที่ลงแข่งขัน แต่เสียดายที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันพ่ายแพ้บราซิลในรอบชิงชนะเลิศอย่างน่าเสียดาย เรื่องที่ 1 ทีมที่ดีที่สุด เมื่อพูดถึงฟุตบอลโลก บราซิลครองตำแหน่งสูงสุด บราซิลเป็นผู้ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลก 5 สมัยในปี 1958 1962 1970 1994 และ 2002 ไม่เพียงเท่านั้น บราซิลยังเป็นประเทศเดียวที่มีคุณสมบัติผ่านรอบคัดเลือกการเข้าแข่งขันฟุตบอลโลกทั้ง 22 ครั้ง อีกทั้งบราซิลยังเป็นประเทศที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกมากที่สุดด้วยจำนวน 73 นัด และพวกเขายังทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันด้วยจำนวน 224 ประตู เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 22 ที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลก เรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆในทุกๆ 4 ปีเลยนะคะ ลองติดตามกันดูว่าปีนี้ใครจะสามารถพิชิตแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2002 ที่กาตาร์ได้ เพื่อนๆล่ะคะ เชียร์ทีมชาติอะไรกันบ้าง บอกเราให้พวกเราฟังทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และหากใครชอบคลิปนี้รบกวนขอคนละ1ไลค์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลกของเราฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ